ไม่ต้องบอกแม่ก็คงรู้ว่า แม่คือนักสู้ ตั้งแต่ที่ผมโตมา แม่ก็สู้ให้ผมเห็นมาตลอด แม่ออกจากบ้านไปตอนเช้า กลับมาตอนดึกๆ แต่ทุกครั้งที่แม่กลับมาแม่ไม่เคยแสดงอาการเหนื่อยอะไรให้พวกผมเห็นเลย จนผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าแม่ออกไปทำอะไร แม่เหนื่อยแค่ไหน จนวันหนึ่งผมได้มาช่วยงานแม่ ผมถึงได้รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกๆวัน มันโคตรเหนื่อยเลย ก็แม่ต้องรู้แหละ แม่ต้องเลี้ยงดูพวกแก3 คนไง แม่กลัว สิ่งที่แม่ แต่ว่าต่อจากให้แม่จะเหนื่อยแค่ไหน พอ รวมถึงวันใหม่ด้วยในวันที่มีวันใหม่เข้ามาอยู่กับพวกเรา ทุกครั้ง แม่จะรอ ถามว่า เหนื่อยไหม กินอะไรมาหรือยัง กินสาลี่ไหม ขอโทษครับ สำหรับผมแล้วอะ แม่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้ชีวิตผมมาตลอดเลย ไม่ว่าผมจะทำอะไร ผมจะเจออุปสรรค ผมต้องการคำปรึกษา ถ้าผมหันมาผมจะเห็นแม่อยู่ข้างๆตลอด ผมไม่เคยอายใคร ที่ผมจะต้องคอยบอกเขาว่า ผมต้องถามแม่ก่อน ผมต้องปรึกษาแม่ก่อน ถึงแม้วันนี้ แม่จะไม่ได้อยู่เป็นเข็มทิศให้บอยแล้วอะ บอยก็อยากบอกแม่นะ ว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรบอยอีก เพราะอะไรรู้ไหมแม่ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่บอยเดินตามแม่มาตลอดอะ บอยจดจำเส้นทางทุกอย่างที่แม่บอกไว้ให้หมดแล้ว ทุกสิ่งที่แม่สอนทุกแม่เคยให้บอยเรียนรู้จากแม่บอยจำได้หมดแล้ว ถึงบอยจะไม่ได้เดินเก่งเท่าแม่ แต่บอยมั่นใจว่าสิ่งที่แม่สอนบอยไว้อะ บอยจะไม่หลงทางแน่นอน แล้วก็สุดท้าย ถ้าแม่ได้ยิน บอยอยากให้คำมั่นสัญญากับแม่ไว้ตรงนี้ ว่าบอยจะดูแล หนง พัด วันใหม่ ต่อให้พวกมันจะออกไปมีครอบครัวของตัวเอง บอยก็จะไม่ทิ้งพวกมันนะ เพราะว่าความรักที่แม่ทิ้งไว้ให้กับพวกบอย แล้วก็คอยสอนให้พวกบอยรักกันนั่นแหละ คือสิ่งมีค่าที่สุดที่แม่ทิ้งเอาไว้นะ กลับมาหาบ้าน ไป7 วันแล้วไม่เข้าฝันเลยแม่ ขอบคุณครับขอโทษครับ อีกนิดนึงครับ ลืมขอโทษครับ มันมีความสุขอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ของแม่ ก็คือการที่แม่เนี่ย ได้นั่ง ถ่ายคลิป ดูลูกสาวตัวเองร้องเพลง พอแม่ได้คลิปมาแม่ก็จะเอามาเปิดนอนเปิดดู วันนี้ ลูกสาวแม่ จะร้องเพลงส่งแม่ขึ้นสวรรค์นะ แม่ เปิดกล้อง แล้วแม่เอาไปดูข้างบนนั้นน่ะ
ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ และในลำดับสุดท้ายนี้
แม่คือนักสู้ ตั้งแต่ที่ผมโตมา แม่ก็สู้ให้ผมเห็นมาตลอด ภาพจำที่ผมเห็นก็คือ ขอโทษครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย ไม่ต้องบอกแม่ก็คงรู้ว่า แม่คือทุกอย่าง
พร้อมกันนี้ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชรญาณวิสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมวนารามเจ้าคณะเขตปทุมวันห้วยขวางวัฒนาธรรมยุทธเป็น ได้ทำการจุดไฟประชุมเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับแรกก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ก่อน ดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ โดยขึ้นทางบันไดด้านข้าง ด้านซ้ายมือหรือด้านขวามือของท่านเสร็จแล้วลงบันไดด้านหน้า ท่านใดที่เจ้าทุกรูปทุกนามขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วม ในงานฌาปนกิจศพในวันนี้หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง หรือให้การต้อนรับไม่ทั่วถึง ทางคณะเจ้าภาพต้องกราบ
กับมิ้น